สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเว็บไซต์ autodeft.com ทุกท่านครับวันนี้ครับผมอยู่กับรถไฟฟ้าครับรุ่นใหม่ในร่างของรถอเนกประสงค์ SUV ครับกับ LEAPMOTOR C10 BEV ครับก็เรียกได้ว่าเป็นรถไฟฟ้าครับ 100% ที่วันนี้ครับผมจะพาไปชมคันจริงครับทั้งภายนอกภายในรวมไปถึงสเปครายละเอียดต่างๆของตัวรถกันรายละเอียดของเขาครับจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ตอนนี้ครับผมก็อยู่กับเจ้ารถไฟฟ้า LEAPMOTOR C10 แล้วนะก็เรียกได้ว่ามาถึงประเทศไทยของเราแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าเจ้า LEAPMOTOR C10 เนี่ยรายละเอียดตัวรถคันจริงเนี่ยของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมก่อนที่เราจะได้ทราบในส่วนของราคาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับผมเจ้า C10 นะครับผมก็มาพร้อมกับความยาวนะครับเพื่อนๆ 4,739 มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็มีระยะฐานล้อครับของเขาเนี่ย 2,825 มิลลิเมตรครับความกว้างของเขานะครับผมอยู่ที่ 1,900 มิลลิเมตรนะครับผมและมีความสูงครับ 1,680 มิลลิเมตรนะครับผมซึ่งผมดูคันจริงแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า ไม่เล็ก ไม่ใหญ่นะครับผมก็คือใหญ่โตทีเดียวดีไซน์ตัวรถของเขาเนี่ยคือต้องบอกเลยว่า คือเห็นแล้วมันนึกถึงอะโดยเฉพาะด้านท้ายผมอยากให้เพื่อนๆดู เนี่ยเพื่อนๆนึกถึง ตัว อเนกประสงค์หรูรุ่นไหนกันนะ คือตัวไฟท้ายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ โดดเด่นมากๆทีเดียวนะครับผมอีกตัวเลขชุดหนึ่งครับที่ผมลืมบอกไปนั่นก็คือ ความสูงใต้ท้องรถของเขานะครับก็อยู่ที่190มิลลิเมตรนะตัวรถครับมีน้ำหนักรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.46 ตันนะครับก็เป็น ระบบ มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังนะครับผม detail รายละเอียดตัวชุดไฟ จะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างมีความแบบเรียบหรูนะครับผมโค้งมนเนี่ยตลอดทั้งตัวถังเลยเนี่ยชุดไฟหน้าของเขาไฟ Daytime Running Light มีตัวในส่วนของเนี่ย เลนส์ลูกแก้วอะไรต่างๆตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีความแบบเพรียวแล้วก็ยาวนะแล้วก็ดีไซน์เนี่ยมีคาดเห็นไหมครับเพื่อนๆด้านหน้าเลยแน่นอนว่าตัวกระจังอะไรมันก็จะไม่มีแล้วมันก็จะเป็นแบบเรียบๆตามสไตล์ของรถไฟฟ้านะครับผมด้านหน้าก็มีในส่วนของกล้องมีเรดาร์อะไรต่างๆนะติดตั้งมาให้ซึ่งตัวรถมันก็มาพร้อมกับระบบ ADAS นะกล้องมันก็จะมีความแบบเรียบๆหน่อยดูแบบ เนียนไปกับชุดกันชนด้านหน้านะครับผมการตกแต่งเนี่ย นอกจากสีตัวรถอะในแต่ละสีแล้วครับก็จะตัดการตกแต่งเนี่ยด้วยสีดำนะเป็นส่วนใหญ่เลยถ้าเพื่อนๆเห็นสีอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองพาไปดูเนาะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีขาวสีเทาหรือแม้กระทั่งสีแบบเทาๆนะก็เรียกว่าโอ้โหดูพรีเมียมดูสวยมากๆทีเดียวนะครับล้อของเขานิดนึง เป็นสีเทาแบบ ด้านๆนะครับเพื่อนๆ ลักษณะก้านเนี่ยเหมือนแบบคล้ายๆดีไซน์แบบพวกตัว Y เนาะเป็นล้อขนาด 20 นิ้วเลยนะครับ สเปคยาง 2 4 5 4 5 R 20 นะ แล้วก็ รัดมาด้วยยาง Dunlop นะครับผมระบบดิสเบรกก็เป็นแบบ 4 ล้อเลย ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut นะครับผม ด้านหลังก็เป็นแบบ multi-link นะ ลองดูด้านหลังนะครับผม สเปค245 45 R 20 เหมือนกันนะ ดีไซน์ก็เหมือนกันเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผม โอเค ไล่ดูบริเวณแนว ฝากระโปรงด้านหน้าหน่อยนะ จะเห็นไหมมันมีความโค้งมน มีตัวชุดโลโก้นะครับ มีสันมี curve ตรงเนี้ย แล้วก็เห็นนี่ด้านข้าง ด้านข้างตรงเนี้ย มีลักษณะเหมือนเป็นแบบ คำว่า LEAPMOTOR ด้วยนะครับ อยู่บริเวณแก้มด้านข้างนะ ด้านหน้านะครับผม ตัวกระจกมองข้างของเขาก็เป็นแบบ สีดำนะครับ ซึ่งสีอื่นเนี่ยตัวกระจกมองข้างมันก็จะเป็นสีดำนะ ซึ่งจะตัดกับสีรถอื่นๆนะ มีในส่วนของชุดไฟเลี้ยวนะครับผม มีกล้อง 360 องศานะ ตรงนี้ก็มี กล้อง ตั้งมาให้นะด้านล่าง แล้วเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้เอ่ย เป็นสัญลักษณ์ ซึ่งเจ้า LEAPMOTOR C10 นะครับผมก็จะใช้ในลักษณะของตัวเหมือนคีย์การ์ดนะ ใช้การแตะล็อกแล้วก็ปลดล็อกรถนะครับ จะไม่สามารถที่จะมาเป็นลักษณะของ keyless ตรงนี้ได้ แต่ว่าตัวรถเนี่ยมีในส่วนของแอปพลิเคชัน สามารถเชื่อมต่อกับตัวรถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ มือเปิดประตูก็จะเป็นแบบฝังเรียบนะ ก็จะดูแบบ ล้ำๆหน่อยครับ แผงประตูด้านข้างก็จะค่อนข้างแบบเรียบแล้วก็โค้งมนนะครับผม แล้วก็ตัวบริเวณซุ้มล้อตรงขอบเนี่ยอันนี้เขาดีไซน์มาแบบ ให้เน้นไปทางหรูไม่ได้เอาไปลุยเท่าไหร่นะ มันจะไม่ได้มีลักษณะเหมือนแบบตัวขอบพลาสติกด้านๆกันรอยนะครับผม กรอบ กระจกหน้าต่างนะครับผมก็เป็นสีดำเลยทั้งหมดเลยนะครับผมยิ่งถ้าเป็นสีอื่นเนี่ย จะสังเกตเห็นได้ง่ายนะด้านบนครับ มีในส่วนของราวหลังคา มาให้นะ แล้วก็อันนี้จะเห็นได้ว่าเป็น กระจกด้วยนะครับเพื่อนๆแต่เป็นสีดำก็จะดูแบบเนียนๆไปเลยมี shark fin ดีไซน์ ของชุดสปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับ โอเคไล่กันมาเลย นี่ก็มีไฟ เบรกดวงที่ 3 มีไล่ฝ้ากระจกหลัง แต่ว่าจะไม่มีในส่วนของที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้นะ แล้วก็ชุด ไฟท้ายของเขาเพื่อนๆเห็นไหมนี่ไฟ สีแดงตอนนี้ติดอยู่คาดยาวแบบ ดูสวยแล้วก็หรูหรามาก เนี่ยคาดยาวทางด้านซ้ายจรดด้านขวาเลยนะครับผมด้านท้ายมีคำว่า LEAPMOTOR นะแล้วก็มีชื่อรุ่น C10 นะครับผมชุด กันชนหลังเนี่ยก็ค่อนข้างดูแบบเรียบหรูนะไม่ได้เน้นไปทางสปอร์ตนะครับจะให้รู้สึกถึงความพรีเมียมหน่อยนะมีเซ็นเซอร์ กะระยะต่างๆมาให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิด ในส่วนของฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้านะมันจะมีปุ่มตรงนี้ครับเพื่อนๆเล็กๆนะมีขีด ก็กดหนึ่งทีมันก็มีเสียง เตือนนะครับ นี่พื้นที่ สัมภาระท้ายด้านหลังของเขา ค่อนข้างกว้างขวางทีเดียวเพราะเขาเป็น รถใน รูปแบบ 2 แถวนะตัวเบาะแถว2เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะปรับพับได้แบบ 60-40 นะแล้วก็ตัวพนักพิงเนี่ยสามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับประมาณ2 step นะตรงนี้มันเหมือนมีแบบร่อง ในการติดตั้งตัว ปิดบังสัมภาระท้ายด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองเปิด ด้านใต้ตรงนี้ก็มีในส่วนของ ชุด คิดเนาะ ช่วยเหลือฉุกเฉินมีช่องเก็บของต่างๆด้านล่างตรงนี้ก็สามารถวางของมีเป็น step นะลึกลงไปประมาณ3 step ได้นะครับผมก็ค่อนข้างกว้างขวางทีเดียวนะพื้นที่ด้านหลังของเขาไอ้นี่มีอีก step หนึ่งชุดชาร์จฉุกเฉินนะครับผมก็จะมีร่องแบ่งเป็น2ช่วงนะ ด้านหลังตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของ ตัวซับวูฟเฟอร์นะครับโอเคก็เรียบๆเน้นใช้งานปกติพื้นที่สัมภาระทั่วไปมีไฟ ส่องสัมภาระท้ายด้านซ้ายมาให้นะครับประมาณนี้ฝาท้ายก็ปิดล็อกไฟฟ้ากดตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในของเจ้า C10 เป็นยังไงครับมาดูกันที่ภายในของเจ้า LEAPMOTOR C10 กันบ้างนะครับผมก็มือเปิดประตูแบบเรียบเนาะเราก็ ใช้2นิ้วนะแล้วก็ง้างออกมาแบบนี้นะครับผมนี่ภายในห้องโดยสารของเขาคันนี้เป็นโทน สีดำนะจะเห็นได้ว่าค่อนข้างมีความแบบมินิมอลเรียบหรูนะครับมี หน้าจอในส่วนของตัวหน้าปัดดิจิตอลตัว cluster นะตรงนี้ก็ขนาด 10.25 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของจอกลางนะขนาดของเขาก็จะอยู่ที่ 14.6 นิ้วก็จะใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียว ผมอยากให้ดูแผงประตูของเขาเห็นไหมดีไซน์ของเขาจะค่อนข้างแบบเน้นความเรียบนะ แต่ดูพรีเมียมนะครับผมเนี่ยด้านบนมันมีความเหมือนแบบคือถ้ามองอ่ะมันให้ feel เหมือนแบบ Alcantara นะแต่ว่ามันเป็นแบบ หนังเรียบๆนะไม่ได้เป็นแบบเหมือนขนๆนะครับผมแล้วก็จะเห็นว่า texture เนี่ย ผิวสัมผัสเนี่ย เป็นแบบ soft touch เกือบทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ยอ่ะตรงนี้ไม่ใช่นะตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะแต่ว่ามันก็ดูแบบ ดูเนียนดูสวยงามทีเดียวเนาะเห็นไหมมีการใช้เส้นสายตัว เหมือนเป็นโครเมียมแบบด้านๆสีเงินๆนะครับที่มือเปิดประตูความมินิมอลยังไง ตัวชุดกระจกไฟฟ้าเนี่ยนะ ก็เป็นแบบออโต้นะทั้ง4บานไหม เดี๋ยวผมลองเปิดดูนะ โอเคเป็นออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับผมให้มาให้ก็เป็น ฟังก์ชันแบบ ครบๆเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดู ข้างในกันดีกว่า นี่โอ้โห แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ฟีเจอร์ฟังก์ชันมีนี่ตัว Welcome Seat มาให้ด้วยเวลาเปิดประตูเนาะตัวเบาะที่นั่งก็จะเลื่อนไปด้านหลังให้เราสามารถที่จะ เข้ารถเนี่ยได้อย่างสะดวกนะหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราออกจากตัวรถนะก็สะดวกสบายทีเดียวพวงมาลัยดีไซน์แบบ 2 ก้านนะ แล้วก็เป็นลักษณะการควบคุมแบบเป็นเหมือนลูกกลิ้งนะครับเพื่อนๆเนี่ยกดเลื่อนต่างๆเนาะ ด้านซ้ายด้านขวาเน้นความง่ายเนาะ ไม่ได้แบบต้องมีปุ่ม อะไรเยอะแยะเนาะซึ่งการควบคุมมันก็น่าจะไปอยู่ที่จอกลาง แบบหลักๆเลยนะครับผม นี่พัดลมเปิด อยู่นะนี่ชุด อ่ะผมพาดูนี่ก่อนตัวคลัสเตอร์ ดิจิตอลนะครับผม สีสันสวยงามดีมีกราฟิกตัวรถนะคันนี้โชว์ด้วยว่าเป็นสีดำนะ ด้านขวาก็เป็นในส่วนของระบบนำทางด้านซ้ายบอกความเร็ว มีบอกตำแหน่งเกียร์ระยะทางที่สามารถวิ่งได้นะครับผมอันนี้โชว์อยู่ 460 กิโลเมตรนะมีตัวในส่วนของระบบอ่านป้ายจราจร มาให้ด้วยมีบอกอุณหภูมิบอก โหมดการขับขี่ ซึ่งเจ้า LEAPMOTOR C10 นะครับผมก็เดี๋ยวผมเล่านิดนึงแล้วกันว่าสเปคของตัวรถเขาเนาะเป็นยังไงบ้างเนี่ยผมพาไปดูหน้าจอตัว ปรับตั้งค่าต่างๆก็เหมือนแบบเป็นแท็บเล็ตอันนึงเลยนะแบบ แปะอยู่ด้านหน้ารถเนาะก็เป็นแบบยอดนิยมในตอนนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองดูนิดนึง Vehicle Status นี่ ก็มี บอกตัวเลขบันทึกตัว stat ต่างๆนะครับผมตัวรถครับมาพร้อมกับมอเตอร์นะที่มีพละกำลังครับสูงสุด218แรงม้านะแรงบิดเนี่ย320นิวตันเมตรติดตั้งมาพร้อมกับแบตเตอรี่ครับขนาด 69.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงซึ่งตามมาตรฐาน NEDC นะครับผมก็วิ่งได้ไกล477 กิโลเมตรนะครับผมรองรับการชาร์จ AC ครับสูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ DC สูงสุด 84 กิโลวัตต์นะครับผมสามารถเร่ง 0 ถึง 100 เนี่ยภายในเวลา 7.5 วินาทีนะ ก็น่าจะเหลือเฟือนะสำหรับการขับขี่ซึ่งการขับขี่จริงจะเป็นอย่างไรช่วงล่างที่ทาง LEAPMOTOR บอกว่า เขาเน้นมาเลย ต้องคอยติดตามชมกันว่าขับขี่จริงแล้วมันจะเนียนขนาดไหนนะครับโอเคเล่นหน้าจอให้ดูนิดนึง นี่ ปรับในส่วนของตัว Lighting นะภายนอกภายใน สามารถที่จะตั้งค่าได้หมดเลยอ่ะ เนี่ยผมลองเลื่อนดูปรับสีได้นะครับเนี่ย ปรับสีภายใน ambient ภายในห้องโดยสารนะตรงนี้ได้ด้วยนะครับ มีอะไรอีกตัวระบบ ประตูระบบหน้าต่างต่างๆก็สามารถที่จะปรับได้ตัวหลังคาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นหลังคา กระจกขนาดใหญ่เลยเพื่อนๆเห็นไหม ยาวไปถึงด้านหลังเลย โห ใหญ่โตใหญ่โตเดี๋ยว ลองเปิดดูไหม Roof หลังคานะครับผม อันนี้เป็นตัวแบบ adjust การตั้งค่าต่างๆนะ มีฝาท้ายไฟฟ้าอะไรต่างๆด้วยนะมีระบบชาร์จ ตอนนี้แบต 97% นะครับผม Charging Cable ก็มีบอก Dynamic Range นะ ปรับตั้งค่าต่างๆโหมดการขับขี่ มี One Pedal นะครับผม Auto Brake Hold ระบบตัวช่วยต่างๆ มีโหมดเบรกอัตโนมัติ เตือนจุดอับสายตานะครับผม Hill Descent Control ก็มีนะก็ โหมดการขับขี่มีอะไร Eco Comfort Sport Custom ก็สามารถที่จะปรับได้นะ Custom นี่ปรับในส่วนของเรื่องอัตราเร่งนะครับ ตัว Regenerative Braking นะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็สามารถปรับได้ในโหมดนี้นะ ซึ่งผมว่าเหมาะมากๆ บางทีเราอาจจะชอบ การขับขี่แบบสปอร์ตนะ แต่พวงมาลัยเราอาจจะชอบแบบเบาๆ ก็ได้ไม่ได้ชอบแบบหนักๆ อะไรแบบนั้นนะครับ โอเค นี่ระบบ ADAS หน้าจอก็ค่อนข้างลื่นไหลนะเนี่ย มันสามารถติ๊กได้หมดเลย เตือนออกนอกเลนนะ Speed Limit Over Speed เตือน Adaptive Cruise Control นะครับ Lane Center Control รักษารถให้อยู่ในเลน Active Safety นะเนี่ย มีหมดนะ มีมาให้หมด ปรับตั้งค่าได้หมด อันนี้ผมยังไม่เห็นว่ามีภาษาไทยนะ ยังไม่ได้ลองเลือกดูว่ามีภาษาไทยมาแล้วหรือยังนะ แต่คิดว่าไม่น่ายากครับกับการอัปเกรดในเรื่องของภาษาไทย อันนี้ก็เป็นระบบคำสั่งเสียงนะครับผมตัว Display นะ Light Mode Dark Mode นะปรับได้แล้วแต่ชอบ ระบบ ต่างๆนะ Safety นะครับผม ตัว Airbag นี่ มี on มี off อยู่ได้นะครับ Maintain General ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ของตัวรถเนาะ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่านะครับ โอเค ลองดูเมนูของเขา มีกล้อง 360 องศาเนี่ยมีคีย์ลัดตรงนี้นะ ดูกล้องดูกล้อง อันนี้ก็จอดอยู่ในหลังคาแต่ว่า กลางแดดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูมุมมอง นี่มุมข้างล้อทั้ง 4 นะ 3D ก็เห็นรถเป็นแบบ โปร่งโปร่งนะ ก็คิดว่าน่าจะเห็นใต้ท้องด้วยเวลารถเคลื่อนที่กล้องด้านหน้าก็จะมีการบันทึกภาพแล้วก็มาแสดงด้านใต้ตรงนี้นะครับตั้งค่า มีเตือนมีอะไรก็ กล้องก็คมชัดระดับหนึ่งนะอาจจะไม่ได้แบบ เปรี้ยขนาดนั้นนะแต่ก็ใช้งานได้ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับโอเคเนี่ยผมลองปรับ หลายๆแบบดูนะโอเคมีอะไรอีกที่น่าสนใจอ๋อนี่ แล้วเขาก็บอกว่าตัวรถเจ้า C10 รุ่นนี้นะครับสามารถที่จะปรับในส่วนของเบาะนั่งคู่หน้าเนี่ยให้นอนเอนได้แบบ180องศาเลยที่ว่าโอ้โหน่าจะเหมาะกับการแบบนอนแคมปิ้งชิลๆอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะโอ้โห ไม่รู้ว่าใช้โหมดนี้หรือเปล่านะเพื่อนๆโหมดงีบนะโหมดงีบ อ๋ออันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของแบบ การให้บรรยากาศภายในรถนะบางทีเรารออยู่ในรถแบบนอนหรืออะไรเงี้ยลองดูสักอันไหม โอ้โหมีเลือกแบบรูปแบบแล้วก็ตั้งเวลาได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เปิดในส่วนของหน้าจอจะเปิดหรือปิดก็ได้นะ อันนี้มันก็ต้องบอกว่า just continue นะครับ ลองดูว่าเป็นยังไงนะ อ่ะเนี่ยพอผมกดปุ๊บครับเนี่ยมันเข้าโหมดแล้ว แล้วก็ตัวเบาะที่นั่งครับเพื่อนๆอยากให้ดู นี่เห็นไหม มันปรับเอนลงไปด้วยนะ คือให้เราแบบ พร้อม งีบหลับได้เลย นี่แล้วเรากดออกได้นะครับจะปิดหน้าจอก็ได้เพื่อไม่ให้มันสว่างแยงตานะครับออกตัวเบาะที่นั่งครับมันก็ปรับแบบอัตโนมัติให้เลยโอ้ เยี่ยมเยี่ยม ก็ภายในก็ต้องบอกว่ามันมีความเหมือนเนาะรถไฟฟ้า จากอเมริกันแล้วกัน <laughs> ว่าเหมือนอะไรที่เน้นความแบบเรียบแล้วก็รวมเขาเรียกแทบจะทุกอย่างเนี่ยไว้ที่ตัวหน้าจอกลางเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะ คันนี้มันจะให้มาเป็นลักษณะกุญแจแบบเป็นการ์ดอย่างนี้ครับเพื่อนๆยังอยู่ในซองอยู่นะก็ลักษณะเหมือนกันเป็นการ์ดครับ ปกติเนาะ เวลา จะใช้เนี่ยก็ต้องนี่มาแล้วก็วางในส่วนของตัวแท่น Wireless Charger ตรงนี้นะก็สามารถที่จะเปิดระบบสตาร์ทตัวรถได้มีช่อง วางแก้ว2ตำแหน่งตรงนี้นะครับตรงนี้ดีไซน์เหมือนแบบจะทำเหมือนจะให้หยิบเปิดแล้วแต่เป็นน่าจะเป็นดีไซน์เฉยๆนะ ตรงนี้เห็นไหมไม่มีปุ่มเลยแต่ด้านใต้ตรงเนี้ยเป็นไฟนะเพื่อนๆที่เราสามารถที่จะปรับ ได้นั่นเองนะ ด้านบนตัวแดชบอร์ดมีอะไรบ้างตรงนู้นมีชุดลำโพงนะ มีดีไซน์เหมือน soundbar เลยตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของระบบที่คอยตรวจจับ ผู้ขับขี่นะครับผมกระจกมองหลัง manual นะเพื่อนๆ <laughs> ปรับตรงนี้นะ ที่บังแดดนะครับ มีกระจกมีไฟแบบนวลๆมาให้นะ สองหน้าแล้วก็เนียนๆนะครับฝั่งผู้ขับขี่ก็มีมาให้นะ ตัวนี้ก็มีในส่วนของชุดควบคุมมีไฟนะครับเปิด ตัวม่านหลังคาได้นะก็เป็นแบบ one touch เหมือนกันนี่ลองดูเห็นไหม จะหยุดตรงไหนก็ได้ ลองเปิดจะได้สว่างสว่างนะครับตัวเบาะก็เป็น หุ้มหนังดูเนียนๆนะเพื่อนๆน่าจะเป็นหนังสังเคราะห์นะ น่าจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ก็เป็นเบาะโทนสีดำเลย แล้วก็ดีไซน์ตรงกลางมีความเป็นเหมือนรูๆแต่ว่ามีความแบบสัมผัสที่ค่อนข้างดูเนียนๆอยู่นะครับที่เท้าแขนกลาง ตรงนี้ก็เป็นแบบ soft touch นะครับ สามารถเปิดได้มีความแบบ มีหน่วงนะเนี่ย ไม่ใช่แบบว่าปล่อยแล้วก็ ปึ้งลงไปเลยนี่ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้มีที่วางแก้วน่าจะเป็นสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวด้านท้าย ด้านหลังแถว 2 เป็นอย่างไรไปดูกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่เบาะแถว 2 กันบ้างนะครับว่า นั่งโดยสารแล้วเป็นยังไงนะ ก็จะเห็นได้ว่าดีไซน์เนาะก็ล้อไปกับบริเวณด้านหน้านะ มีไฟ Ambient Light บริเวณด้านใต้ตรงนี้นะ มีลำโพงนะครับผมดีไซน์เนี่ยเห็นไหมมีสีเงินเงินออกด้าน ตัวสวิตช์ช่วยควบคุมกระจกไฟฟ้านะ อันนี้น่าจะล็อกอยู่จากบริเวณตัวจอด้านหน้านะครับผมมีที่วางของมีลำโพงต่างๆ ครบครันอ่ะเดี๋ยวผมลองก้าวเข้าไป ตัวรถก็มีความสูงระดับหนึ่งนะเราอาจจะต้องยกขาเล็กน้อยนะครับผมแล้วก้าวไปหัวก็ไม่ได้ชนนะเพื่อนๆเนี่ยผมลองนั่ง ตัวเบาะแถว2เนี่ยสามารถปรับพับได้แบบ 60-40 นะครับผมซึ่งทาง LEAPMOTOR บอกว่ามันปรับได้ 2 ระดับนะตัวพนักพิงนะอ่ะก็ประมาณนี้ อันนี้ตั้งสุด อันนี้ก็เอนสุดนะ ตัวเบาะเขาจะค่อนข้างมีความหนาแล้วก็แบบนุ่มๆหน่อยนะ แล้วก็มีสัมผัสที่แบบ เนียนๆแบบละมุนละมุนหน่อยนะสำหรับ C10 คันนี้นะ แล้วก็ยิ่งเวลาที่เราเปิด ม่านด้านบนเนี่ยหลังคากระจกอ่ะโอ้โหมันให้รู้ความรู้สึกที่แบบ โปร่งมาก มันทำให้เรานั่งเนี่ยก็ยิ่งไม่รู้สึกอึดอัดเลย ซึ่งเดิมๆเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอยู่แล้ว เพราะว่าหลังคาด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสูงอยู่นะเนี่ยผมนั่งเอน ก้นชิดด้านในนะ พื้นที่เหนือศีรษะเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็legroom เนี่ยเหลือๆเลย เพราะว่าตัวเบาะ คู่หน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะปรับถอยหลังมามากทีเดียวก็ยังมีพื้นที่เหลือนะครับ ด้านหลังเบาะก็มีช่องเสียบของเล็กๆ น้อยๆนะ กระจกบานหลังตรงนี้ค่อนข้างที่จะยาวทีเดียวนะ มันทำให้เราเวลานั่งโดยสารเนี่ยแล้วมองออกไปด้านนอกเนี่ยรู้สึกแบบไม่อึดอัดนั่นเองนะครับ มีอะไรอีกจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันค่อนข้างแบบดีไซน์แบบเรียบๆเลย ไฟ ก็ใช้การแบบกดลงไปเลยนะ ด้านในก็น่าจะเป็นไฟ LED นะมันมีความแบบนวลๆอยู่นะ ตัวเบาะที่นั่งครับเพื่อนๆมีแน่นอนที่เท้าแขนกลาง แต่ไม่มีที่วางแก้ว ซึ่งที่วางแก้วมันไปอยู่บริเวณตัว คอนโซลกลางด้านหลังละซึ่งด้านหลังเนี่ยก็มาพร้อมกับช่องปรับอากาศด้วย แล้วก็ด้านล่างมีในส่วนของช่องเสียบ USB Type C แล้วก็ Type A ที่มีไฟด้วยนะครับ โอเคเนี่ยเบาะก็มี ระบบ ISOFIX สำหรับติดตั้งคาร์ซีทเด็กมาให้ด้วยนะ ก็ใช้งานได้ครบครันเนี่ยค่อนข้างมีความสบาย แต่ว่าจะเห็นว่าในส่วนของตัวที่รองขาตัวเบาะรองนั่งเนี่ย มันจะค่อนข้างมีความแบบไม่ได้แบบตั้งชันขึ้นมานิดนึงนะ ผมนั่งก็จะเห็นได้ว่าเข่าผมอาจจะมีความแบบ ชันขึ้นมานิดนึง แต่ว่าเนี่ยเวลาเรานั่งโดยสารขาสามารถที่จะ สอดเท้าเนี่ยไปใต้เบาะด้านหน้าได้นะครับผมมันก็จะ พอดียิ่งขึ้นนะแล้วเวลาเรานั่งแบบ กันแค่2คนเนี่ยก็กางออกมาด้านซ้ายด้านขวา โอ้ค่อนข้างสบายแล้วก็ทัศนวิสัยที่ผมมองไปด้านหน้าเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าถูกบดบังเท่าไหร่นะเราก็สามารถที่จะมองเห็นด้านหน้าได้ค่อนข้าง ชัดเจนทีเดียวนะครับโอ้ค่อนข้างที่จะสบายนะซึ่งต้องรอดูครับว่าเวลานั่งโดยสารจริงเนี่ยขับขี่แล้วจะเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆเนี่ยโอเคเลย
Here. I can't understand what you... Sorry, this function is not supported yet.
นี่เป็น ระบบ
Please open the navigation first.
เขาเรียกระบบคำสั่ง เสียงเขายังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เนาะตอนนี้เนาะก็ยังไม่รู้ ว่าอนาคตจะมี
Please open the navigation first.
ภาษาไทยหรือเปล่าเนี่ยผมลองนั่งอันนี้
Please open the navigation first.
คือระดับที่ชันขึ้นมานะ ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันตั้งชันอะไรขนาดนั้นก็ยังนั่งสบายๆนะตัว support ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบมีความแบบหนาแล้วก็นุ่มลงไปทีเดียวนะ มันให้ความรู้สึกที่นุ่มอ่ะ ไม่ได้แบบแข็งขนาดนั้นนะครับผมโอเค
I'll quit for the moment.
สว่างดีเนาะประมาณ นี้เนาะสำหรับแถว 2ด้านหลังของเขานะครับ
Please wake me up whenever you need me.
โอเคครับตอนนี้ครับเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเบาะผู้โดยสารตอนหน้ากันบ้างนะผมลองนั่งดูการก้าวขึ้นไป ศีรษะก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องก้มหรือต้องอะไรนะ การนั่งโดยสารค่อนข้างที่จะโอ้โห กว้างขวางนะเดี๋ยวผมลองเลื่อนเบาะ อันนี้ถอย มาด้านหลังสุดแล้วนะครับผมสำหรับ ที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับเพื่อนๆโอเค เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมลองปรับดูเบาะ ปรับสูงต่ำไม่ได้เนาะการนั่งโดยสารมันจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ เลื่อนไปด้านหน้า แบบสบายๆที่ผมนั่งปกตินะ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ โอเคเลย ตัวหลังคาด้านบนผมลองปิดหน่อยดีกว่า ว่าเวลาที่เราปิด ม่านด้านบนแล้วเนี่ยมันรู้สึกอึดอัดไหมเวลาเหมือนมันทึบๆนะครับ โอเคกระจกบานด้านข้างก็ใหญ่ดีนะตรงนี้มีช่องกระจกคล้ายๆเหมือนแบบกระจกหูช้างนะมองไปก็ทำให้รู้สึกว่าไม่ได้ถูกบดบังนะยิ่งเวลาเราเป็นผู้ขับขี่ครับการมองไปไม่ถูกบดบังเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราขับขี่ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะเนี่ยตัวม่านปิดละ ศีรษะด้านบนเนี่ยผมสูง178เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆเนี่ยระยะก็ยังเหลือแบบสบายๆเลย การนั่งโดยสาร เนี่ยสัมผัสของวัสดุ soft touch ภายในเนียนมากๆเพื่อนๆ ตัวจอเนี่ยเราก็สามารถปรับใช้งานได้นะ คือมันเป็นจอ wide screen เนาะแนวนอนค่อนข้างที่จะขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีความแบบเน้นแบบมินิมอลเลย รวมทุกอย่างเนี่ยแทบจะอยู่ในตัวจอกลางตรงนี้เลยนะครับ ระบบ Infotainment ข้อมูลตัวรถ ระบบความบันเทิงต่างๆ จะเต็มนะครับผมนี่ผมให้ดูวิธีเวลาการที่จะล็อกรถนะครับ ก็ใช้เหมือนลักษณะเหมือนการเนาะ แตะเพื่อนๆมันก็จะ พับ รถก็จะล็อกนะครับผมก็เปิดไม่ได้แล้วตอนนี้ เปิดไม่ได้แล้วนะ ก็ล็อกแล้วนะครับผมเวลาเรามา จะปลดล็อกรถนะก็แตะไป มันก็จะมีเสียงกึกก่อนประตู ตัวกระจกมองข้างกลางมีไฟสัญญาณนะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้ละ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นี่ เวลาเข้าไป ตัวหน้าจออะไรต่างๆ ก็จะแสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ถามว่าเราเข้ามาเนี่ย มันเข้าเกียร์ได้เลย เกียร์อยู่บริเวณด้านขวาตรงนี้นะ เป็นก้านเห็นไหม ผมลองดู ไม่ได้นะครับผมก็คือเราต้อง วางตัว การ์ดเนี่ยกุญแจเนี่ยไว้ที่ ตัวแท่น wireless ตรงนี้ก่อน นะเพื่อนๆ แล้วก็รถเนี่ยถึงจะพร้อมสถานะ ready สามารถที่จะเข้าเกียร์ได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมเข้าเกียร์ได้แล้วนะ ก็ใช้เป็นก้านคันโยก แล้วก็กด บริเวณปลายก้านก็เป็น ตัว P นะครับ ถามว่าขับอยู่ตัวการ์ดเอาออกได้ไหมเอาออกได้นะ ไม่ใช่ว่าการ์ดหลุดแล้วก็รถจะขับไม่ได้นะ ไม่ใช่นะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะรองรับในส่วนของ Wireless Charger ได้นั่นเองนะผมพาดูครับภายในของเขาอีกสีหนึ่งนะ คันนี้เป็นแบบ โทนภายในสีน้ำตาล โทนแบบสว่างสว่างตัดกับสีดำนะครับเพื่อนๆ ก็คันที่ผมพาไปดูคันรีวิวที่ผมคันเมื่อกี้เนาะมันจะเป็นสีดำล้วนเนาะแต่คันนี้จะเป็นแบบ สีน้ำตาลครับเพื่อนๆ โอ้โห มันดูแบบสว่างตามากๆเลยเป็นสีน้ำตาลออกแบบชาเย็นชาเย็นนะนี่ผมอยากให้ดูเนาะ มันก็จะตัดกับสีดำก็ดูสวยไปอีกแบบ แล้วคันนี้ภายนอกเขาเนี่ยสีเขียว คือดูหรูดูพรีเมียมมากๆเนี่ยเห็นไหม ด้านหลังเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเวลาพับเบาะ 60-40 มันก็จะ เป็นแบบประมาณนี้นี่ครับก็เป็นทั้งหมดกับการพาชมคันจริงครับ รถไฟฟ้าใหม่ล่าสุดในร่างของรถ SUV อเนกประสงค์ครับ LEAPMOTOR C10 BEV เป็นอย่างไรกันบ้าง เรียกได้ว่าตัวรถเนี่ยได้รับการออกแบบทั้งภายนอกภายในที่ดูหรูหราแล้วก็พรีเมียมมากทีเดียว แล้วก็มีอีกหลาย ๆ จุดครับ ที่เวลาเรามองเข้าไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกได้ว่ารถเนี่ยมันมีดีไซน์ที่ชวนให้นึกถึง รถรุ่นอื่น ๆ อยู่บางส่วนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผมส่วนราคาค่าตัวของเขาครับจะเป็นอย่างไรบ้างก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับวันนี้ครับผมท็อปทโลและทีมงาน Autodeft ของเราครับก็ต้องขอตัวลาก่อน อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราได้ทุกช่องทางนะพิมพ์เลย AUTODEFT วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ